ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เปิดคำแถลงปิดคดี 40 อดีตสวตอกฝาโลงเศรษฐา 14 สิงหาคมนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่า 14 สิงหาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยคดีของนายเศรษฐาทวีสินเรื่องของการขาดคุณสมบัติเป็นนายกรัฐมนตรีและนะครับศาลบอกให้นะครับทั้งสองฝ่ายทั้งอดีตสวและก็คุณเศรษฐาเนี่ย ส่งคำแถลงปิดคดีนะครับภายในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าก็มีข้อมูลออกมาว่า 40 นะครับอดีตสวเนี่ยยื่นคำแถลงปิดคดีถึงศาลรัฐธรรมนูญนะครับตอกฝาโลงมัดเศรษฐาไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เสนอชื่อทนายถุงขนมเป็นรัฐมนตรีมั่นใจ 14 สิงหาหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีฐานกระทำโดยทั้งที่รู้ว่าเสี่ยงขัดต่อรัฐธรรมนูญ 29 กรกฎาคม 257 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยกลางในวันพุธที่ 14 สิงหาคมในคำร้องคดีกลุ่ม 40 สมาชิกอดีตสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวชุดที่ผ่านมาร่วมกันยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนำความกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่านายพิชิตขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 โดยศาลรัฐธรรมนูญให้ผู้ร้องคือกลุ่ม 40 สว และนายเศรษฐายื่นคำแถลงปิดคดีภายในวันพุธที่ 31 กรกฎาคมนี้ ด้านนายสมชายแสวงการอดีตสวในฐานะแกนนำกลุ่ม 40 อดีตสวเปิดเผยว่าขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการยกร่างคำ แถลงปิดคดีเพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญที่ศาลนะครับที่คาดว่าอาจจะส่งถึงประธานวุฒิสภาคนปัจจุบันภายในเย็นวันอังคารที่ 30 กรกฎาคมนะครับหรืออย่างช้าเช้าวันพุธที่ 31 กรกฎาคมเพื่อให้ประธานวุฒิสภาส่งต่อไปยังสำนักงานเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญต่อไป นายสมชายกล่าวว่าสำหรับกรอบเนื้อหาหลักๆในคำแถลงปิดคดีแบบลายลักษณ์อักษรและเป็นรายการย้ำความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีในการนำชื่อบุคคลที่เคยเป็นผู้ถูกร้องที่2ในคดีนี้วงเล็บก็คือพิชิตชื่นบานแต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้รับคำร้องกรณีนายพิชิตเนื่องจากได้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปก่อนศาลรับคำวินิจฉัยไว้วินิจฉัย โดยที่นะครับตอนเสนอชื่อนั้นเป็นรัฐมนตรีบุคคลดังกล่าวยังมีปัญหาเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 แต่การทำหนังสือสอบถามประเด็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ถูกร้องที่ 2 ทางสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีทำหนังสือหารือข้อกฎหมายไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาโดยไม่ครบถ้วน ไม่มีการสอบถามในประเด็นมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 แต่ไปถามในมาตรานะครับ 160 วงเล็บ 6 และวงเล็บ 7 ทั้งที่ตามหลักนะครับจะต้องถามให้ครอบคลุมทั้งหมด เพื่อให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตอบข้อหารือประเด็นของข้อกฎหมายให้ครบถ้วน เหมือนกับการตั้งธงให้กฤษฎีกามาตอบเพื่อให้เข้าข้างตัวเอง ว่าผู้ถูกร้องที่ 2 ไม่มีปัญหาเรื่องของคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามในการเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา 160 วงเล็บ 6 และวงเล็บ 7 แต่ผู้ถูกร้องที่ 2 มีปัญหาตามมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 แล้วนายกรัฐมนตรีมาอ้างทำหนังสือหารือดังกล่าวของสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นเรื่องปกติ ซึ่งนะครับสำหรับผู้ร้องนะครับอดีตสวเราเห็นว่าเป็นเรื่องไม่ปกติ เพราะปกติที่ผ่านมานะครับหากมีปัญหาข้อสงสัยเรื่องลักษณะต้องห้ามควรถามนะครับและต้องถามทั้งหมดทั้งมาตรา 160 ไม่ใช่เลือกถามเพียงมาตรา 160 วงเล็บ 6 และวงเล็บ 7 เพราะหากมีการหารือไปถึงคณะกรรมการกฤษฎีกาให้พิจารณามาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ด้วย คณะกรรมการกฤษฎีกาจะ วินิจฉัยด้วยแน่นอน แต่เมื่อไม่ได้ถามคณะกรรมการกฤษฎีกาจึงไม่ได้มีการวินิจฉัย นอกจากนี้อาจจะมีการเขียนในคำแถลงปิดคดีถึงการที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเคยมีคำพิพากษาให้จำคุกผู้ถูกร้องที่2เป็นระยะเวลา6เดือนโดยยกเหตุการณ์บางกรณีขึ้นมาเขียนในคำแถลงด้วยเช่นนอกจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะมีคำสั่งหรือคำพิพากษาให้จำคุก6เดือนแล้วต่อมามีการมอบหมายให้เลขาธิการศาลยุติธรรมไปดำเนินคดีอาญาแจ้งความดำเนินคดีต่อ และยังได้มีหนังสือไปถึงนายกสมาคมทนายความเพื่อให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทนายความเพราะถือว่าละเมิดจริยาบรรณนะละเมิดจรรยาบรรณโทษทีครับถึงตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าผู้ถูกร้องที่2มีปัญหาเกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ทำให้ไม่สามารถเป็นรัฐมนตรีได้ ส่วนทำไมนายเศรษฐาถึงมีความผิดร้ายแรงก็เพราะตอนตั้งรัฐบาลนะครับก็ต้องมีการฟอร์มครม.ซึ่งครม.เศรษฐา1ได้มีชื่อไม่ครบ36คนเพราะขาดไป2คนแต่นายเศรษฐารู้อยู่แล้วว่ามีคนที่มีปัญหาเรื่องของคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามและนายกรัฐมนตรีทราบอยู่แล้วว่าสำนักเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีทำหนังสือหารือไปที่กฤษฎีกา เพื่อหารือเรื่องของคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อบางคน และต่อมาเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ทำหนังสือตอบกลับมายังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ดังนั้นนายเศรษฐาจึงเท่ากับรู้อยู่แล้วว่าผู้ที่จะได้รับการเสนอชื่อมีปัญหาเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม อันนี้คือรู้อยู่ที่หนึ่งและรู้อยู่แล้ว เป็นรู้ที่สองก็คือ เมื่อมีการปรับครม.เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา ก็มีชื่อบุคคลดังกล่าวเป็นรัฐมนตรี จึงถือว่านายกรัฐมนตรี กระทำการกะโดยนะครับทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าผู้ถูกนำชื่อขึ้นทูลเกล้าขาดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม จึงเข้าข่ายผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงของการเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะการเป็นนายกรัฐมนตรีต้องทำเรื่องให้ถูกต้อง ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าบางคนมีปัญหาเรื่องของคุณสมบัติ แล้วนำชื่อขึ้นทูลเกล้าได้อย่างไรนายสมชายระบุ จากนั้นนะครับ นอกจากนี้ก่อนนำชื่อแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีในการปรับครม.ในวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาจริงๆนายกรัฐมนตรีสามารถให้สำนักงานเลขาคณะรัฐมนตรีส่งหนังสือไปหารือกับคณะกรรมการกฤษฎีกาอีกครั้งว่าบุคคลดังกล่าวมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติหรือไม่เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาโดยหารือกับคณะกรรมการกฤษฎีกาให้พิจารณาคุณสมบัติของผู้ได้รับการเสนอชื่อตามมาตรา 160 และมาตรา 98 ให้ครบถ้วนไม่ใช่เลือกถามเฉพาะบางส่วนซึ่งถ้าถามไปคณะกรรมการกฤษฎีกาก็จะได้พิจารณาก็อาจจะบอกได้ว่าเขามีปัญหาแต่ปรากฏว่า ก็ไม่ได้มีการถามไปในช่วงการปรับครม.แต่ไปเอาเอกสารความเห็นเดิมของกฤษฎีกาเมื่อเดือนกันยายน 2566 ที่หารือตอนตั้งรัฐบาลนะครับเมื่อกันยาปีที่แล้ว แล้วตัวนายกรัฐมนตรีมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนบอกประชาชนว่ามั่นใจว่าไม่มีปัญหาเพราะได้ถามคณะกรรมการกฤษฎีกาไปแล้วก่อนที่จะนำชื่อขึ้นทูลเกล้าทั้งที่การถามกฤษฎีกาเมื่อเดือนสิงหาคม 256 ไม่ใช่ตอนปรับครม.เมื่อเดือนเมษายน 257 ซึ่งจุดนี้แสดงให้เห็นว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ใช่หรือไม่คนเซ็นชื่อ ขึ้นทูลเกล้านะครับจึงควรจะรับผิดชอบเพราะอ้างว่าได้ตรวจแล้วตรวจอีกนะมันจึงเป็นการกระทำแบบทั้งที่รู้อยู่และควรรู้อยู่แล้วว่าบุคคลที่ถูกเสนอชื่อไปมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติแต่ก็ยังเสนอชื่อขึ้นไป นาย สมชายยังย้ำว่าทางกลุ่ม 40 สวจึงจะทำคำแถลงปิดคดีส่งศาลรัฐธรรมนูญว่านายเศรษฐานายกรัฐมนตรีรู้เรื่องทั้งหมดนะจึงหนีไม่พ้นและอ้างว่าทำไปแบบบกพร่องโดยสุจริตไม่ได้เพราะการที่มีการถามไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาก็เท่ากับว่าตัวคุณเองก็ยังสงสัยว่าเขาขาดคุณสมบัติหรือไม่ และเมื่อมีการปรับครม.ก็ยังนำชื่อแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีทั้งหมดคือกรอบคำแถลงปิดคดีที่พอจะบอกได้ว่าเพราะรายละเอียดทั้งหมดไม่สามารถเปิดเผยได้ต้องให้ความเคารพกับศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ร้องนะครับมั่นใจว่าสิ่งที่ได้ยื่นคำร้องไปเป็นทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่านายเศรษฐาได้กระทำผิดในเรื่องและเราก็เชื่อว่านายเศรษฐาไม่น่าจะต้องพ้นจากการก็น่าจะต้องพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนศาลจะวินิจฉัยอย่างไร เราก็พร้อมเคารพคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมา เพราะเราเชื่อมั่นในหลักนิติธรรม หลักนิติรัฐ ซึ่งผมในฐานะผู้นำ 40 สว อดีต 40 สว นะมั่นใจจากทั้งจากข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่จะอยู่ในคำแถลงการปิดคดี จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญจะแสดงให้ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่านายกรัฐมนตรีได้กระทำความผิดสำเร็จครบถ้วนจริง และเป็นสิ่งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ดังนั้นความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาจึงสามารถให้ศาลวินิจฉัยให้สิ้นสุดพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีแกนนำกลุ่ม 40 อดีตสวระบุ อันหนึ่งนะครับรัฐธรรมนูญมาตรา 160 เป็นมาตราที่เกี่ยวกับคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของรัฐมนตรี โดยในวงเล็บ 4 นะครับบัญญัติว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และวงเล็บ 5 ไม่มีพฤติการอันเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง โดยกรณีของนายพิชิตชื่นบานเกิดขึ้นสมัยเป็นทนายความให้กับนายทักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมานที่ถูกฟ้องเป็นจำเลยที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในคดีที่ดินรัชดา และระหว่างการสู้คดีเกิดคดีถุงขนม 2 ล้านบาทเกิดขึ้น จนทำให้เมื่อมีการตั้งรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งเมื่อสิงหาคม 256 สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เกิดความไม่แน่ใจว่านายพิชิตมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติหรือไม่ และเคยได้รับโทษจำคุกนะครับตามคำสั่งศาลฎีกาเมื่อปี 2551 จึงทำให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมีหนังสือหารือไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 256 แต่หนังสือหารือดังกล่าวสำนักงานคณะรัฐมนตรีไม่ได้หารือในมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 จึงทำให้เกิดปัญหากลายเป็นคำร้องดังกล่าวของกลุ่ม 40 อดีตสว อันนี้คือข้อมูลบอกได้เลยครับว่าถ้าแบบนี้ตอกฝาโลงเศรษฐาแน่นอนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ